สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์กราฟนะครับ ประจำวันพุธที่ 17 ธันวาคมนะ สรุป day ไม่พักตัวอย่างที่บอกนะ จะพักไม่พักให้รอดูที่ อะไรที่ day day ยังคงจบเป็น spinning เขียวนะครับโมเมนตัม histogram ยังคงเสริมแรง buy นะครับ พฤติกรรม day ตอนนี้ถ้ามองในภาพรวม day เป็น sideway up นะครับ day เป็น sideway up แล้วก็ใน H4 นะครับ day มีพฤติกรรม sideway ที่เรียกว่า ใน H4 day มีพฤติกรรมที่เรียกว่า sideway แคบนะครับทำ channel line นะครับ ที่เป็นลักษณะของ triangle line นะครับ <coughs> อ่ะเรามาดูก่อนนะครับ ผมไม่ได้ตีจาก
สรุปใช้รถพี่แจง
day นะผมตีจาก H4 นะครับ
อืม
อ่ะเรามาดูกันนะ ใน day ถ้ามองแบบนี้มองยังไงนะครับ
ไม่บอกเลยนะ
หากรอบนะครับ
แล้วก็ให้เราเอารถไปให้อืม
นี่คือรับ นะครับ นี่คือต้านนะครับ ตรงนี้คือ supply นะครับ
เอาของตัวเองมาใช้มั่งแต่ของพี่แจงก็ไม่ใช่ของตัวเองด้วยแกก็เล่าให้ฟัง
ตรงนี้คือ demand นะครับ demand ก็มี
แกบอกว่า
แนวรับบริเวณ
มาอะไรไม่แกก็ไม่รู้นะ
576472 นะครับ ซึ่ง เมื่อวานลงมา test ไม่ผ่านนะครับบริเวณ
แล้วเครื่องแกไม่ดี
72 นะ แล้วก็แนวต้านก็คือบริเวณ 35 นะครับ
ว่าถ้ามันหายไปก็ไม่ต้องใช้แต่ของเราก็ได้
supply เป็น 50 ฉะนั้น
มีก็ไม่ต้องใช้
นี่คือโซนเฝ้าระวังทั้งขา buy TP ฝั่งนี้และขา sell ฝั่งนี้คำถามคือวันนี้มองนะมอง buy
อืม
นะครับ มอง buy ขึ้นมาทดสอบบริเวณนี้ไม่ผ่านระวังกลับลงมาทดสอบ
ก็แค่บอกว่าเมื่อวานที่ยืมไม่ได้เขาทำงาน
บริเวณ 91 ยก low และก็อาจจะ breakout ขึ้นมา test 8271 นะครับ
เออแต่ถ้าวันนี้จะยืมก็โอเค ถ่ายยืมเหรออืม
สิ่งที่ยังต้องระวังเหมือนเดิมคือ day นะครับ
แล้วประเด็นคือเมื่อวานมีทักหาว่าจะยืมหนูก็บอกว่าคุยกับพี่ส้มแล้ว
ยังไม่พัก นะครับ day ยังไม่พักตัวคำถามคือ
ก็คือให้ยืม
สามารถไม่พักแล้ววิ่งต่อได้เยอะไหมก็ได้ทำไมจะไม่ได้นะครับทำไมจะไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรปล่อย
ทำไมจะไม่ได้นะครับ
เขาน่าจะ
เหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาก็บ่งบอกได้ชัดเจนแล้วนะครับว่า
อ่ะโอเค
พฤติกรรม sideway base sideway base ขึ้นขึ้นขึ้นมามันเป็นไปได้เสมอ
อ้าวก็วันนั้นใช้งานเก็บอยู่ตรงไหนคะ
นะครับ แต่การจะหลุดไปได้ไกลมากกว่านี้ คือต้องหลุด 71 กับ 82 นะครับ
นั่นแหละ
ก็คือ
เออให้ไปหาอะไร
หลุด new high หลุด high เดิมของโลกที่เป็นสูงสุดก่อนนะครับ ถึงทำ new high ใหม่แล้วไปต่อได้นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นในวันนี้มองกรอบสั้นๆก่อน
กระเป๋าเหรอ
นะครับ ก็คือ
หนูไม่ได้เก็บใส่มาตั้งแต่แรก
คน buy มอง TP ที่บริเวณ
ดูยกเข้าอ่ะอืม
อ่ะ 35ปะวะอ่ะใช่ 3550 ของกรอบถ้าหลุดได้ค่อยมอง
เอาอยู่ในนี้เหรอพี่หนูถือลงไป ไม่ได้ถือลงไปอ๋อ
7182 นะครับ ถ้าทีนี้เรามาดูใน H4 นะครับเช้านี้7โมง
อืม
H4 อยู่ในวงจร sideway อ่ะเดี๋ยวบอก day นะครับเฝ้าระวังการพักตัวโมเมนตัมยังคงสมแรง buy มีโอกาสไปจบสกอร์ต่อได้ที่ 200,000 หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ปัจจุบันอยู่โซน180,000นะH4 นะครับ sideway ซึ่งเป็นพฤติกรรม sideway base day ไม่พักนะครับ ฉะนั้นมีโอกาส sideway base ได้ขึ้นต่อฉะนั้นรอ histogram run เข้า signal line นะครับ ฉะนั้นให้มองโซนนี้นะครับ อย่างที่บอก
พี่โอสวัสดีค่
อ่ะต่อนะครับ day อยู่ในวงจร sideway ขอไป H4 อยู่ในวงจร sideway นะครับ ฉะนั้น วันนี้นะครับ วันนี้พฤติกรรมที่เกิดขึ้นใน H4 ย่อย base อยู่โซนนี้นะครับ ย่อย base อยู่โซนนี้นะครับ breakout ได้ ระวัง 35 กับ 50 นะครับ มอง TP ใกล้ๆก่อนนะครับ ถ้าเกิดหลุดไม่ได้จะกลับลงมาทดสอบบริเวณ 91 หลุด 91 ไม่ได้ก็ทำแคบไปเรื่อยนะครับ รออะไรรอวันศุกร์
อันนี้น่ารัก
รอวันศุกร์นะครับแป๊บนึงนะสักครู่ผมดูปฏิทินก่อน โอเคครับ เราดูตารางแล้วนะวันพฤหัสวันศุกร์ไม่เท่าไหร่วันพฤหัสมีข่าวสำคัญคือ Core CPI นะครับ ฉะนั้นพฤหัสมี volume อาจจะ sideway รอพฤหัสหรือเปล่าถ้าเบรกไม่ได้นะ แต่ถ้าหลุดได้พฤหัสจะเป็นพาขึ้นไปหลุด new high test new high หรือจะพาลากกลับลงมานะครับ อันนี้ต้องให้ day นำนะครับ ให้ day นำนะ ฉะนั้นในวันนี้นะครับ H4 นะครับ มอง buy นะครับ มอง buy base อยู่บริเวณโซนนี้นะครับโอ้ <coughs> base อยู่บริเวณโซนนี้นะครับแป๊บนึงนะทุกคน อย่างเช้าเนี่ยเห็นไหม histogram มาเกิดแล้วรอ signal line ตัดนะครับ การมีพฤติกรรมการ sideway เห็นไหม ทุกการ sideway จะสร้างแนวรับความจริงอะตรงเนี้ยมันมีนะ คือกรอบมันแคบลงมาเยอะแล้วไง มันตีพร่ำเพรื่อไม่ได้ละแต่เรารู้ได้อยู่ คน buy เนี่ยเก็บได้นะครับ ขึ้นไปเฝ้าระวังนะครับ แปลงได้นะครับ buy จาก base นี้เช้านี้นะครับ ซึ่งผมก็เข้ามาเหมือนกัน buy จาก base เนี้ยเช้าเนี้ยปากกาเดียวนึงนะ เนี่ยขี้หมูขี้หมาเนี่ยจะ20,000จุดแล้วทุกคนนะครับ แล้วไม่กี่แท่งเอง ไม่กี่แท่งเองนะครับ ไม่กี่แท่งคืออะไร 8โมง7โมง6โมงเนี่ยนะครับ8โมง7โมง6โมงเนี่ยนะครับ histogram มันฟ้องมาก่อนแล้วนะ รอแค่ signal line confirm นะครับ เพิ่งมาเป็น PA ที่สมบูรณ์ได้ตอน8โมงนะครับ ตอน8โมงแท่งนี้นะครับ เป็น PA buy นะครับ เป็น PA buy 5 แท่งนะ แล้วก็ไปต่อ ซึ่ง movement นะครับ ที่เกิดขึ้นใน time frame เล็กเนี่ย ก็ดูไม่ยากนะครับ กราฟยืน EMA ก็ buy แค่นั้นแหละมันมีการ sideway นะแค่นั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเข้าโซนไหน ไม่ว่าจะมาจากโซนนี้นะครับ จะมาจากการยืน EMA ตรงนี้นะครับ หรือยืนทั้งหมดตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ใครเข้าจาก base ตรงนี้ก็ระวังหน่อยแล้วกันราคาสูงนะครับ ราคาไม่ใช่จุดได้เปรียบ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากเนาะด้วยความที่วงจรมันอยู่ในวงจร sideway นะครับ รอ breakout ฉะนั้น ให้ระวังบริเวณอย่างเตือนอีกครั้งนะครับ 3550 เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ
ได้ไหม ได้แต่ว่าหนูต้อง
ถ้าจะยืนยันเทรนได้ควรหลุด
ต้องใส่ของคำให้ถูกป่ะ
ตรงนี้นะครับ
เออ
ขึ้นไป TP มองตรงนี้ก่อนนะครับ
มันขาดคำ
แล้วค่อยอาจผมมองว่ามันอาจจะไม่เบรก
รูปร่างแล้วใช่ป่ะ
82 กับ 71 ในวันนี้นะครับ แต่รอ
อืม อืมมันครบเลย ที่ส่งให้
volume ที่ CPI จะสนับสนุนเขานะครับ แต่ในกรณีถ้าเกิด มันเบรกวันนี้เลยนะครับ CPI จะเป็นตัว confirm ว่ามันจะไปอีกไกลมาก หรือมันจะลากตบกลับลงมานะครับ ฉะนั้นให้ระวังนะครับ ให้ระวัง นะครับอยู่ในวงจรเลือกทางนะทุกคนนะ ฉะนั้น เล่น sideway ต้องรู้กรอบนะครับ กรอบเราชัดเจนแล้วนะ บอกไปแล้วนะว่า demand อยู่ตรงโซนไหนบ้างนะครับ supply อยู่โซนไหนนะครับ บอกไปหมดแล้วนะ กรอบเล่นเล็กของ H1 H4 มองตรงไหนนะครับ ดูพิจารณาเอานะครับ ตรงไหนเป็นจุดได้เปรียบขา buy นะครับ ตรงไหนเป็น TP ขา sell นะครับ TP ใหญ่หลุดได้ ไม้ลองถือ
เขียนสถานพยาบาลเขียนหนึ่งมกรา 69
จะมองปิดตรงไหนนะครับให้หมดแล้วนะประมาณนี้ทุกคน มันเป็นเรื่องคาบเกี่ยวจากที่ว่าวิเคราะห์เมื่อวันจันทร์วันอังคารมานะ
วันที่ 31 69 อ้างอิงตาม
วันนี้ผมว่าผมพูดรู้เรื่องสุดแล้วในทุกวันนะ
ประกันสังคม
เพราะว่าวงจรมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรแล้วนะครับ เนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนอะไร มันรอ H1 sideway เกิด PA นะครับ คนที่รู้ว่า sideway ทุกการ sideway จะสร้างแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงคนจะรู้ว่าไม่บางทีไม่รอเกิด PA เล่นก่อน PA เนี่ยเขาเข้าตรงจุดเรื่องเปรียบขา buy ตรงนี้แล้วผมเข้าตรงนี้ นะครับ เช่นเดียวกันในส่วนของ H4 นะครับ คนก็จะรู้แล้วว่ากราฟทำวงจร sideway แคบนะครับ histogram เนี่ยมันรอสัญญาณตัดเข้า ถ้ามันจะขึ้นไม่ได้นะมันจะขึ้นมา test บริเวณโซนนี้แล้วไม่ผ่านแล้วมันจะกลับลงมา แต่ถ้า breakout หลุดไปได้ก็ตามที่บอกเลยระวัง 50 กันเบรกหลอกอีกทีหนึ่งแล้วก็หลุดได้ก็มองเท่าไหร่ นะครับ มอง 71 82 อะไรไปนะครับ ประมาณนี้ทุกคนเข้าใจที่ตามทำด้วยนะครับ สวัสดีจ้า